ครัวครัวกินได้
แปดนาฬิกาสิบนาทีของเช้าวันพฤหัสบดีที่
อ่ามื้อนี้
สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ก็อยู่ที่บ้านสวนนะฮะผมก็ แนะนำให้เพื่อนเปิดช่อง YouTube แล้วก็สอนเปิดช่องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพื่อนกำลัง <laughs> ไปถ่าย บรรยากาศพอดีเขาไม่มีคลิปอยู่ในโทรศัพท์นะไม่ได้ถ่ายไว้ก็เลย ให้ไปถ่ายแล้วก็เดี๋ยวมาอัพนะ
ฮัลโหล
ตอนนี้ช่อง ช่องของ
ก็โตประสาน
บ้านสวนแห่งนี้เจ้าของบ้านได้เปิดช่องเรียบร้อยแล้ว
โตโตก็ประสานไปเรื่อยๆหั่นล่ะกับไอ้ผู้ที่เฮา
ผมก็ได้แนะนำวิธีเปิดช่องแล้วก็เปิดช่องให้แล้วเรียบร้อยละ
คุ้นเคยคุณแม่คุณพ่อหั่นล่ะ
ใช้เวลาเปิดช่องเพียงแป๊บเดียวนะ
ก็คืออยู่ในส่วนที่ รูปที่ผ่านมานั่น
เดี๋ยวค่อยดูชม
ก็ผู้อยู่กลางนั่นล่ะเฮ็ดสัญญา
ช่องของเพื่อนนะฮะ
เฮ็ดไปละบางส่วนแล้วก็เบิกเงินไปละบางส่วนนะ
จะมีภาพ จากโคกหนองนาบ้านสวนที่
เออ
ตำบลกองโพนอำเภอนาตาลจังหวัด
มันเป็นรูปเก่านะ
อุบลราชธานีแห่งนี้ให้ท่านได้รับชมนะ
ที่จริงมันมี โครงการนั่นล่ะ
ช่องเปิดกันสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่ยังอุ่นๆอยู่เลยเนาะ
มันสิฮอดเฮา อยู่อยู่หางอยู่หัวอยู่กลางบ่ก็อีกจั่งหนึ่งอะนะ
ทุกท่านก็ รับชมรับฟัง
เออก็คือประสานไปเรื่อยๆกับคนที่ประสานเข้ามา
นะ บรรยากาศบ้านที่
จั่งใดโตก็ ประสานเข้ามา
บ้านสวนนะ
ก็จั่งบอกเฮาอีกเทื่อหนึ่งหั้นนะ
เช้าวันที่
ถามว่ามันเป็น
สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
มันเป็นไปได้บ่มันมีโครงการนั้นมีแต่
หกสิบหกนะครับ วิดีโอก็
มันสิฮอดเฮาบ่
ช่วงนี้ก็
เพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็ย้ายออกจากโครงการยูซีอยู่แล้วเอามาเฮ็ดตรงนี้อยู่แล้ว
ผมก็กำลัง เอาโน้ตบุ๊กมาตัดต่ออยู่ ก็โหลดคลิปที่ถ่ายจาก GoPro ลงใน
เพียงแต่ว่ามันสิ
ฮาร์ดดิสก์นะฮะเพื่อที่จะไปทำการตัดต่อเพราะว่า GoPro นี่
มันสิมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งใน ส่วนรวมของตัวนี้บ่ก็อีกจั่งหนึ่งอะนะ
เขาซอยไฟล์ย่อยเป็นหลายไฟล์ก็เอาไฟล์ย่อยหลายไฟล์นั้นมารวมกันให้เป็นไฟล์เดียวแล้วก็
ไม่ไม่ไม่
จะอัปโหลดใน YouTube มันให้ทุกท่านได้ชม
มีก็คุณอ่านตัวนั้นที่ take over เจ็ดเปอร์เซ็นต์
นะ
น่ะ
ได้รับชมกัน
อืม take over เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า
อากาศดีนะเมื่อเช้านี้ผมตื่นมาตอนประมาณสักตีห้า
ฉันจะซื้อโครงการคุณมานี่ เอาเปอร์เซ็นต์ไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ตีห้าตีห้า อากาศเย็นเลยเมื่อคืนนอนห่มผ้าห่มเลยนะ
นะมันสิมาขายเอาเงินนี่ เห็นไหม take over เจ็ดเปอร์เซ็นต์
หนาวมากนอนตรงนี้นะนอนตรงบริเวณนี้นะฮะ
น่ะ หมายความว่า
มีมุ้งแล้วก็
เนื้องานอยู่ในหันมีอยู่
หนาวนะ แล้วก็ตื่นเช้าๆมา
สิบจุดจังซี่นะสิบหน่วย
ตีห้า กว่าๆก็ไปดูไอหมอกนะ
ผู้นี้ขอเฮ็ดอาคารเด้อ
ตีห้า
สักพันล้านนี่เอา
กว่าๆเกือบหกโมงอ่ะเพื่อนบอก
เจ้าเอาไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไอหมอกกำลังขึ้นเลยเพราะว่าจุดนี้อยู่ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณสักแปดกิโลเมตรเองนะ
เอามาขายกินน่ะนะ เฮาสิเอาใส่เลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปให้เขา
ก็อยู่เขตรอยต่ออำเภอนาตาลกับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง
ร้อย ร้อยหนึ่งกับเจ็ด เอ อไอ้เทคโอเวอร์
อำเภอเขมราฐก็ตั้งอยู่
แม่นจังสิเป็นสัญญาเจ้าสัญญา
ริมฝั่งแม่น้ำโขง นาตาลนี่ก็น่าจะริมฝั่งแม่น้ำโขงด้วยนะ
เจ้า เอออ่านเรื่องนี้ติตัวนี้
แต่ตัวเมืองเขมราฐเนี่ยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะนาตาลนี่เป็น
อ่านแต่เมืองเลย
เป็นอำเภอที่
มัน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 กระบวนการตัวนี้มีมาโดนแล้วล่ะเขาให้มาเฮาก็ไปเบิดหลายล้านเติบอยู่
เอ่อ น่าจะแยกออกมาจากเขมราฐนะเป็นกิ่งอำเภอนาตาลแล้วก็เป็น อำเภอนาตาลเนาะ
ตั้งแต่ปีห้าสองคือว่าก่อนปฏิวัติ
ผมก็ไม่ได้
อืม
ผมก็ไม่ได้เคยมาสักทีนะที่ตรงนี้อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีผู้ประสานมาให้กันนะว่าเออแต่ฟังเบิ่งตัวนี้เจ้าสิเฮ็ดสัญญาบ่เอามาให้เขาจังซั่นจังนี้มัน
แต่เขมราฐเนี่ยได้ยินชื่อมานานแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะ
นะ เห็นไหม
เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองติดแม่น้ำโขงเป็นเมืองหัวเมืองทางด้านเหนือของจังหวัดอุบลราชธานี
อ่าเฮาก็ มาหาละก็จังเท่านั้นล่ะ
เขต
เงินจักอยู่ไสที่มันเป็นโครงการของป้าป้าน่าจะมีเงินให้แล้ว
ติดต่อกับ อำเภอเขมราฐก็ขึ้นเหนือไปอีกก็เป็นอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็อำเภอชานุมานก็เป็น
อ่า
อดีตอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีแยกมาขึ้นกับอำนาจเจริญตอนที่
อัน หนูสิไปตะการเด้อขออนุญาตก่อน
อืม
บ่ได้อันนั้นต้มไก่ให้กับข้าวไว้ทา
โอ้ ตอนที่อำนาจเจริญเพิ่น
เออก็นั่นล่ะเพิ่นประสานมาก็นั่นไปจังซี่แหละ
ตั้งจังหวัดขึ้นมาใหม่ก็ได้นำเอา อำเภอชานุมานเป็นอำเภอหนึ่ง ไปด้วยเป็นอำเภอหนึ่งของ
อืมอืม
จังหวัดอุบลราชธานีเอาไปขึ้นกับจังหวัดอำนาจเจริญด้วยนะ
ก็ เออโตกับแม่ทับทิมแม่ทับทิมก็ท่านนายพลนั่นก็เออโตแม่ทับโตแม่แม่ทับทิมกับนายพล
โอเค นะ แต่เขมราฐกับนาตาเนี่ยยังอยู่อุบลราชธานีอยู่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ